ถ้าวันหนึ่งทุกคนถูกใส่ความว่าเป็นแม่มด ทุกคนจะทำไงครับ นี่คือเรื่องจริงยิ่งกว่าละครเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง รู้ไหมครับว่าในปีคริสตศักราช 1600 ในฝั่งตะวันตกนะครับเขากลัวในอำนาจมืดเวทมนต์และก็แม่มดหมอผีครับ ซึ่งกระแสความหวาดกลัวนั้นสร้างความน่าสงสารให้กับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าบริเจตบิชอปซึ่งบริเจตนะครับได้เกิดที่ประเทศอังกฤษและได้ย้ายมาอยู่อเมริกา อยู่ในเมืองซาเลมครับหลังจากที่เธอได้แต่งงานกับสามีคนที่สามซึ่งเป็นเจ้าของโรงเกมแห่งหนึ่งในเมืองชีวิตของเธอที่ก่อนจะเจอเขานะครับเคยแต่งงานมาแล้วสองครั้งมีสองคนก่อนนั้นได้เสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับซึ่งจากการจากไปของสามีคนที่สองนะครับเธอถูกกล่าวหาว่าเธอทำของใส่จนสามีต้องจากไปแต่เนื่องด้วยหลักฐานมีไม่มากพอข้อกล่าวหานี้จึงตกไปบริเจตเลยใช้ชีวิตใหม่นะครับตามปกติทำงานช่วยสามีดูแลบ้านและก็ช่วยดูธุรกิจโรงเกมของครอบครัว ซึ่งเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงนะครับแต่ในทางที่ไม่ดีนะเพราะว่าเธอมีความแปลกนิดนึงการแต่งตัวของเธอนะครับไม่เหมือนคนพื้นเมืองเลยใส่สีที่ฉูดฉาดนิดนึงค่อนข้างไปทางสีแดงซึ่งมีบุคลิกที่ไม่เหมือนใครด้วยนะครับด้วยความมั่นใจของตัวเองทำให้ชาวบ้านแถวนั้นไม่ค่อยชอบเธอแต่ก็นะจริงๆถ้าในสมัยนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติครับเป็นสมัยก่อนนะครับเธอดูแปลกเนื่องจากว่าพฤติกรรมของคนในสมัย100 ปีที่แล้วอะครับเขาจะรู้สึกว่าอยู่อย่างสงบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ผู้หญิงจะเป็นช้างเท้าหลังแต่บริเจตไม่ใช่แบบนั้นครับเลยทำให้เธอนั้นไม่ได้เป็นที่ยอมรับในสังคม